สวัสดีครับ ช่องมิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์นะครับ วันนี้มิสเตอร์บอยได้ มา ขุดต้นโด่ไม่รู้ล้มนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็นดงของเขาแล้วนะครับ หรือใครต้องการสรรพคุณท่านผู้ชมคงรู้ดีนะครับ หรือใครต้องการนะครับ ก็ติดต่อมาที่ช่องมิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์นะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่คือ ต้นโด่ไม่รู้ล้มนะครับลำต้นเขาจะแข็งมากนะครับ ดอกของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณสีม่วงนะครับ แข็งๆนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยว <coughs> ผมมีโอกาสนะครับพอดี FC เขาสั่งมานะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับ 0987178531 นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอนก่อนหนึ่งต้น <coughs> เหนียวมาก <coughs> นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นของเขานะครับ จะปันประมาณนี้นะครับ วิธีรับประทานนะครับ แล้วแต่นะครับว่าเรา จะถนัดแบบไหน บางคนเขาเอาไปล้างน้ำนะครับ แล้วก็คือ ต้มทั้งหมดนี่เลยนะครับ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราวางไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอากลับบ้านด้วย นะครับ นี่นะครับบริเวณที่เขาขึ้นอยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มีหลายต้นมากนะครับ นี่นะครับ ของเรา เน้นแบบสดๆเลยนะครับ ให้ไปกันแบบสดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ที่เป็นดอกอย่างนี้ใช่ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ไปยันนู่นเลยนะครับ กันเนี่ยนะครับ กำลังออกดอกเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ใครสนใจก็ลองสอบถามเข้ามานะครับ เป็นยาบำรุงของท่านชายแน่นอนนะครับ แล้วก็แก้สรรพคุณนี่ได้หลาย โรคนะครับ นี่นะครับ ดูท่านผู้ชมดู นี่ก็จะเป็นลานของเขาทั้งหมดเลยนะครับ เขาจะไม่ขึ้น พื้นที่ที่ แห้งจัดนะครับ เขาจะออกเป็นกึ่งน้ำซับนะครับ นี่นะครับ ต้นของเขา นี่ อันนี้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม นี่จะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม นะครับ หรือจะสนใจนะครับโสมป่านะครับโสมพันปีของเราก็มีนะครับ ก็ ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ หรืออยากช่วยผมก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมิสเตอร์บอยมือลั่นออนทัวร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของผมนะครับ นานๆผมจะลงคลิปทีนะครับ แต่ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ วันนี้ เป็นเวลาว่างและเวลาดีนะครับ ผมก็เลยจัดไปนะครับโดไม่รู้ล้มอีกแล้วนะครับ สมุนไพร สำหรับท่านชายนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ